หูฟังแปลภาษานะครับ ตัวนี้เป็นหูฟัง Lenovo Erezer XT66 Pro นะครับ เป็นหูฟังแปลภาษานะครับ สามารถแปลภาษาได้ทั้งหมด 134 ภาษานะครับ ตัวหูฟังนะครับ สีสันสวยงามมากนะครับ ตัวหูฟังนะครับนี่นะครับ เวลาสัมผัสมีเสียงนะครับ นี่นะ มันจะไม่เหมือนหูฟัง Lenovo รุ่นเก่าๆนะครับ ตัวที่ผ่านๆมานะครับ ตัวนี้จะมีเสียงด้วยนะครับ ตัวนี้สามารถแปลภาษาได้ทั้งหมด 134 ภาษานะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน Semi นะครับ เราสามารถที่จะแปลเป็นภาษาอะไรก็ได้นะครับ เวลาเราคุยกับคนต่างชาตินะครับ เราสามารถแปลภาษาต่างชาติเนี่ยให้เป็นภาษาไทยได้สบายๆครับตัวนี้นะสำหรับเรื่องของบลูทูธนะครับ ตัวนี้เป็นบลูทูธ 5.4 นะครับ ให้ความชัดเจนไม่ delay แน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงนะครับ ใครที่ต้องการนำไปใช้งานในเรื่องของการแปลภาษานะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่ต้องการนำไปใช้งานในเรื่องของการฟังเพลงเนี่ยผมบอกได้เลยว่าลำโพงเนี่ยดังดีแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะ แล้วในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับอึดทนมากเลยนะ ใช้งานเนี่ย6ชั่วโมง up นะครับ ตัวนี้แบบต่อเนื่องเลยนะครับ ตัวหูฟังเนี่ยเวลาเกี่ยวหูไม่เจ็บหูแน่นอนนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นแบบ on ear เนาะครับ ด้านบนตรงนี้เป็นยางอย่างดีนะครับ นิ่มสวยงามแน่นอนครับนี่นะเล่นกีฬาออกกำลังกายนะครับ เต้นแอโรบิกเนี่ยเหมาะเลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการหูฟังแบบ on ear นะครับ ต้องเป็นแบบนี้นะครับ เวลาใส่ออกกำลังกายเต้นแอโรบิกหรือว่าวิ่งนี้ไม่หล่นออกจากหูแน่นอนนะครับ ผมว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับการแปลภาษาให้ดูนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ทำนะ เพราะว่าพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งนะครับ ถ้าจะทำคลิปก็ต้องให้ Google เขาเป็นคนพูดให้นะ